ไม่มีหรอก ขึ้นไม่มีใครฝังได้ แต่ไม่ต้องขึ้นมา
แล้วทำไมพี่ถึงขึ้นไป
ต้องติด พี่ก็ต้องยืนตรงกลางนั่นแหละแล้วให้น้องขยับออกไปหาพี่อยู่ระหว่างคอพี่แบบไม่งั้นบัง พี่ไก่ ตอนนี้น้องที่ยืนหลังน้องจะโดนบังให้น้องช่องระหว่างคอ ไม่รู้
มันไม่ balance อ่ะ
แต่เขางงว่าพี่เอานี่เหรอผมว่า
มันไม่ balance ว่ะ
ยังไม่ครบพี่จอน
อ๋อเหรอ
ยังไม่ครบ ไม่ถูกยังไม่ครบ
บางคนยังไม่ตื่นเลย
ใช่ไม่มาถึงแล้วแต่ว่า โต้ขึ้นเปล่า เดี๋ยวผมขึ้นหน้าพี่โต้ขึ้นหลัง
ขึ้นคู่เลยเหรอ
โต้ระวังร่วงนะโต้
ใช่
ไปพี่โต้งขึ้นก่อนอ่ะ แล้วพี่ต้องโดดลงหลังเลยนะจะโดดบังหน้านะโดดเป็นมังกรเลยหลัง
สักครู่นะคะ ไว้ก่อนนะคะ มีวิดีโอด้วยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ
เขาใช้แค่ภาพเดียวอยู่แล้ว
สักครู่นะคะ
เริ่มต้อง
พี่บีต้นเสียงให้ด้วยดิ
อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมองกล้องพี่โต้งนะคะ
กายกายมอง
หวานหวานๆเลยนะคะ ดีมากค่ะ ยอดเยี่ยมสดชื่นที่สุดเลยค่ะ เป็นเช้าวันพุธที่สดใสนะคะยิ้มค่ะ ดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะมีกล้องไหนอีกไหมคะ
พี่บีขอเสียงได้ปะ
เรียบร้อยไหมคะ
พี่บีขอเสียงได้ปะ
ขอเสียงด้วยค่ะ เอาคำว่าอะไรดีคะเย่
7 HD
ช่อง 7 HD เย่นะคะ 1 2 3 ช่อง 7 HD เย่
ค้างไว้ให้ภาพนิ่งด้วยนะครับ
ภาพนิ่งด้วยนะครับไว้ครับขอ
ค้างไว้ภาพนิ่งด้วย
ขอภาพหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอพูดอีกทีนึงนะคะตอน2 3ช่อง 7 HD ก้าวสู่ปีที่ 58 เย้ เยี่ยมยอดค่ะ
น้องๆนักแสดงมาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นข้างๆผู้บริหารได้เลยนะคะ น่าจะมาถึงเทวาลัยแล้ว เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะคะ ท่านที่อยู่ใน
ปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุ้มครองอาณาเขตแห่งนี้ ในวาระอันเป็นมงคลนี้ ข้าพเจ้า ในนามช่อง 7HD ขอน้อมถวายเครื่องนมัสการบูชา แด่องค์พระพิฆเนศวร ผู้ทรงปัญญา ขจัดอุปสรรคทั้งหากได้ประพฤติผิดไป โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอท่านได้โปรดประทานอภัย ให้แก่ข้าพเจ้า พนักงานคณะนักแสดง ขออุทิศถวาย เป็นสักการะบูชา ข้าพเจ้าขอประทานพร ให้ช่อง 7HD มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ ท่านอธิษฐานมือปักก็ด้วยสติสัมปชัญญะ ด้วยสมาธิ แล้วก็ค่อยปักลงไปเพราะฉะนั้นในการปักทั้งหมดเนี่ยคือการขอพรท่านในกรณีครับก็อันเดียวทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลยจับดีๆแล้วก็ค่อยปักลงไปให้ตรงๆอันนี้อยู่ในคำสุดท้ายปราณีตบรรจง ครับ แล้วก็รับชุดใหม่ครับ ละครดารานักแสดง ช่อง 7HD ซึ่งจะก้าวสู่ปีที่ 58 สาธุชนทั้งหลายและผู้ร่วมพิธีในวันนี้ ให้มีความสุขทุกเมื่อเถิด นะโมนะมะสิตวาคาตาประสีตรีพิเศษสุตรตนังติคุณอดุลเทพ ไมที่มเหสุวราธิบดีบรมรเมสุรศัพท์ราชดำรงศักดิ์ และเอกอัครวชรหัสวชรินปินสุทัศติปิยเทวราช และมณีวรสัปดาห์พิเรกในภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพลีกรรม บูชายาคาพิธี ตามคติประเพณีบริษัทจารีตโบราณขอเดชานุภาพพินิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมติเทพทุกพระองค์ ขอองค์พระพิฆเนศวรผู้ทรงปัญญาขจัดอุปสรรคทั้งมวล จงประสาทประสิทธิในกิจพิธีบวงสรวงสังเวย ในวาระช่อง 7HD ก้าวสู่ปีที่ 58 ให้ปีที่ 58 ตลอดจนสาธุชนทั้งหลายและผู้ร่วมพิธีในวันนี้ ให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอริยบททุกเมื่อเทิน ชยโรรีเดวังชยพรหมรัตนกตัง สุริยะจันทิมามาโพจ
ลายกันเอง ตีกันเอง
หล่อไหมครับ
อยู่ไม่สุขเลย
หลังจากที่ได้รับการเจิมหน้าผากจากท่านประธานแล้วนะคะเดี๋ยวคุณท่านประธานก็จะผูกผ้าแพรนะคะที่เทวาลัยต่อค่ะขอเรียนเชิญคุณวิโรจน์ค่ะคุณวิโรจน์พูลสิริรุ่งเรืองนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายการเงินและบัญชีค่ะ ช่วยค่ะ หลังจากที่ท่านผู้บริหารรับการเจิมจากท่านประธานแล้วนะคะก็จะเป็นการผูกผ้านะคะที่เทวาลัยเจิมการณเทวาลัยแห่งนี้ด้วยค่ะ ลำดับถัดมานะคะขอเรียนเชิญคุณสุวีปริปุณยะค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจช่อง7ค่ะ ลำดับถัดมานะคะเรียนเชิญคุณสำรวยชื่นชมสกุลชัยค่ะผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการละครค่ะ มานะคะขอเรียนเชิญคุณนิสารัตน์นันทสิริค่ะผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์กรและบริหารนักแสดงค่ะ รับการเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลและผูกผ้านะคะ ที่เทวาลัยค่ะ ซึ่งปีนี้ช่อง 7HD ของเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 58 นะคะและได้รับความเมตตานะคะจากพระมหาราชครูพิธี ลำดับถัดมานะคะ ขอเรียนเชิญคุณเอกรัฐทองมีค่ะ ผู้จัดการฝ่ายสำนักประธานกรรมการค่ะ น้องๆนักแสดงที่มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองอยู่ในมือนะคะ สามารถนำดอกไม้พวงมาลัยนะคะ มาถวายที่แท่นพิธีที่เทวาลัยได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญทุกท่านเลยนะคะ
ดี สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดี โอ้โหตั้งใจ
เชิญนะคะ
โอ้ยอยู่ทำสบาย
น้องๆนักแสดงนะคะ ที่มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองในมือนะคะ สามารถที่จะต่อแถวทยอยนำเอาดอกไม้พวงมาลัยนะคะ วางที่แท่นพิธีได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆพนักงานช่อง 7 HD ทุกท่านเช่นเดียวกัน ที่วันนี้เตรียมดอกไม้พวงมาลัยมาเพื่อที่จะร่วมในพิธีด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ช่อง 7 HD ได้รับความเมตตาจากพระมหาราชครูพิธีสิงห์วิสุทธิคุณนะคะ ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีพราหมณ์นะคะ และก็คณะพราหมณ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ ที่เมตตาช่อง 7 HD ของเรามาโดยตลอดค่ะ และเรียนแจ้งนะคะ เดี๋ยวเสร็จพิธีพราหมณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ในห้องสตูดิโอใหญ่เพื่อประกอบพิธีทางสงฆ์ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านใดที่อาจจะ เสร็จภารกิจจากบริเวณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญค่ะ ที่บริเวณสตูดิโอใหญ่ของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาจะมีพิธีสงฆ์ด้านในต่อไปนะคะ เรียนเชิญด้านในเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังไง สะดุด
เจนั่นแหละพักอยู่ที่เดียวสะดุด
ระวังนะ
<laughs>